Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. พ่อขอให้น้องโลกิมีความสุขนะครับ แข็งแรงไม่ดื้อไม่ซนอย่างนี้ตลอดไปนะครับ Happy birthday to you. เป่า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 เอ๊ เก่งมาก
ไอไม่มาหันไอกาละมาแบมาหาคันไอกาละมาแบมาหาทำให้
จุ๊บ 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 เฮ้ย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 จุ๊บ ชี้อย่าทะลึ่ง คุณพ่อชี้จะได้สายไฟ
เดี๋ยวถามหน่อยทำไมผมเป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้ เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย
จุ่มลงไปในน้ำเลยลูก
เฮ้ย โอ้โห ปากอย่าจับแน่นๆนะ โอ้โห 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 ชอบไหมลูก จุ่มลงไปอีก จุ่มลงไปอีกลูกโอเค จุ่มลงไป จุ่มลงไป
ทั้งหมดแถวต้อง ทหารทำความเคารพยังไง อ๋อเก่งค่ะน่ารักยังไงคะ สวยยังไงคะ สวัสดีค่ะยังไงคะ
โอ้ย
งอนยังไงคะ มายืนตรงนี้มายืนบนนี้มายืนบนนี้มายืนบนที่นอนบนที่นอนมาบนที่นอน ขึ้นมาบนที่นอนตรงนี้ มาทำดีๆแม่จะให้ลูกแสดงให้ดู <coughs> โหป้าก็อย่างเงี้ย เคารพธงชาติเหรอคะ อ๋อเคารพธงชาติเอาไปก่อนสิ น่ารักยังไงคะน่ารัก น่ารักสวยยังไงคะสวย สวย อุ้ยสวยอุ้ยชุดสวย สวัสดีค่ะสวยๆยังไงคะ สวัสดีค่ะ โอ้โหเวอร์จังงอนยังไงคะงอน งอนโกรธแล้วเหรอโอ้ย
อีกรอบหนึ่ง เร็ว เอาโดเรมอนหน่อย
มันตัวไม่ ก่อน ตัวไม่ ตัวไม่ คนที่ ทำแบบนี้ตัวไม่ กะเราไม่ตะไปตานาใต้เป็นไตเอ็น
เอาใหม่ โดเรมอนใหม่ลูก
มันตัวไม่ กิตุกะนอนบิตะไปตานาใต้เป็นไตเอ็น
เอาใหม่นะคะ Johnny Johnny
ตาป๊าป๊า
eating sugar
ตาป๊าป๊า
telling lie telling lie เอาดีๆสิ Johnny Johnny
ตาป๊าป๊า
eating sugar
ตาป๊าป๊า
telling lie
ตาป๊าป๊า
open your mouth
ใครอยากจะเป็นเศรษฐี
ตั้งตั้ง
ใครอยากขี่รถทัวร์
ตั้งตั้ง
ใครอยากเป็นเจ้าสัว พูดสิ ใครอยากตัวหุ้มทอง
ตั้งตั้ง
ใครอยากเป็นหมา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้เหรอ
ใครอยากจะเป็นเศรษฐี
ตั้งตั้ง
ใครอยากขี่รถทัวร์
ตั้งตั้ง
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ตั้งตั้ง
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ตั้งตั้ง
ใครอยากเป็นหมา ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากขี่รถทัวร์ ใครอยากเป็นเจ้าสัว ใครอยากตัวหุ้มทอง ใครอยากตัวหุ้มทอง
พูดสิ
เห็นไหมคุกกี้เป็นผม หอมก่อน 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 หอมก่อนเดี๋ยวพ่อจะไป
อุ้ยยกกับข้าว ไหนไปถ่ายคุณตาใกล้ๆเลยไปใกล้ๆคุณตาเลย ยังไม่เห็นเลยถ่ายไม่โดนหน้าเลยถ่าย เอาใหม่เอาใหม่ ไปถ่ายคุณยายที่ไปถ่ายคุณยาย
โลกิไม่เปิดแฟลชแล้วมันจะมองเห็นเหรอลูก ไหนดูสิรูปใช้ได้ไหม โอเคสวยมากลูก ที่เธอยิ้ม ชอบแบบ ดวงตะวันส่องแสง ยังแต่อายแต่เศร้า อายยังคิดทอดเจ้า ประลองประลองประลองปองจิงโปะจิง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 โปะ
ขี้มาเป็นไฟเลยเหรอ ทะลึ่งโอ๊ยทะลึ่ง ทะลึ่งโลกิ อ่ะหันตูดเลย หันตูดมา เอ้ยน่าเกลียดแหละขี้ออกมาเป็นไฟใครจะล้างตูดให้นะตุยตุย
นี่ไง ไปสาย เดี๋ยวอ่ะ แล้วครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
ไม่เรียกตากับยาย
Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday
Happy birthday
to you.
เจ้าหญิงจ๋า
เป่าเค้กเลย เป่าที่เป่า เย้ โลกิเปิดไฟลูกเปิดไฟโลกิ
แข็งแรงนะลูกนะ
เอาตากับยายมาอวยพรแล้ว
ไอ้ ขอให้มีความสุข
ขอให้ลูกหลานมีความสุขนะหายโรคภัยไข้เจ็บ
นะคะหายโรคภัยไข้เจ็บต่อไปนี้เลิกเจ็บเลิก
ยาย
หายเจ็บหายไข้กันทั้งคู่
ไข้นะลูกนะ Birthday Day to you
เอาตามาอวยพรให้หลานหน่อยเร็ว
โอ้ยมาแล้วค่ะขอให้หลานมีความสุข
เอาเดี๋ยวพี่โลกิพี่โลกิอวยพรให้น้องหน่อยเร็ว
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้ง ทุกประการนะจ๊ะลูกจ๋า
ขอให้น้องอะไร
ไปน้องมีความสุข
หอมด้วยหอมน้องด้วย กอดกันก่อนสิ
กอดกันก่อน
เออ
ติ๊กดู
ดูอะไรคะ
ดูหนูดูดู
กินให้ป้าติ๊กดูสิ กินกินเยอะๆ รักใคร
ป้าติ๊ก
ที่เดิมทุกวันบ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย ดูปากหน่อยสิคะ ปากเป็นไรคะ
แม่แต่หนูตั้มนะได้ดู
เดี๋ยวเรากี่อย่าพึ่งแม่จะดูปากน้องก่อนพอชี้ไหนดูปากหน่อยสิคะ
มดกัดหนูบอกสิ
ทำดีๆสิคะเร็วๆโฮชิลุกขึ้น
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอเค้กลูกโอ้โหโอ้โห
Happy birthday to you โฮชิมาเร็ว โหโหโห
ขอให้โลกิเก่งๆนะครับเข้าใจไหมลูก
เป็นเด็กดีนะลูก
ครับ
ไปถ่ายรูปกับตากับยายแล้ว
กินแกงได้ด้วย
ถ่ายรูปกับตาแล้ว
กินแกงได้
ยังกินไม่ได้ถ่ายรูปกับตาก่อนเร็ว
เดี๋ยวไปกินที่
ยายไปนั่งเร็ว
แม่จะหนูถือเอง
เดี๋ยว
แม่หนูถือได้
มาหนูนั่งเลย
ถือ
ต้องถือด้วยเห
แล้ว
หนู
รอ
ถือถือ
นั่งหนูนั่ง
แม่มีขนมด้วยนะ
แม่ช่วยประคองอย่าจิ้มนะเดี๋ยวเค้กเละ
ขอให้เป็นคนเก่งนะลูกนะเรียนหนังสือเก่งๆนะ
เอาไม่ต้องหรอกไม่ต้องถือเค้กหรอกถ่ายรูปแบบเนี้ย
อย่าเพิ่งเป่านะ อย่าเพิ่งสิให้จีเป่าให้จีเขาเป่าวันเกิดจีเขา
เอาโอชิก็เป่าได้เป็นน้อง
มีโลกีด้วย
ยัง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 ลูกยัง
อย่าตาลงมาลูกเดี๋ยวพัง
โอชิเป่ายังลูก
อ้าว
กี่อย่าเพิ่ง
Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาเลย
เก่งมากเลยลูก
ข ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ
เก่งๆนะลูกนะอะไรก็สมปรารถนานะลูกนะคะ
กินไปเนี่ย จะไปแม่
เฮ้ยไปไหนวะจ้า ไปกินวะ
เฮ้ยของให้เรากี่ตาตัวนั้นอ่ะ
จะให้เรากี่
ให้น้องให้น้องให้น้อง
ให้เรากินด้วยป่ะ เฮ้ยให้เรากินด้วย
วันนี้วันพ่อครับ คุณพ่อขา คุณพ่อครับ
วันนี้เป็นวันพ่อนะลูกเป็นวันพ่อ เป็นวันพ่อแรกที่หนูจะได้ไหว้พ่อกันนะ
แม่จะปิดพี่
หนูรักพ่อไหมโลกิ
แม่
โฮชิรักพ่อไหม
แม่ปิดพี่เมมแต่
รักพ่อไหมโฮชิ
พี่ไม่ปิดพี่
วันนี้วันพ่อกราบพ่อซะลูก
ครับ ลูบหัวลูก
ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูก ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะ พ่อรักลูกนะ เข้าใจไหมลูก
กอดพ่อเลยโอ้ยกราบสาธุสาธุ กอดพ่อหอมพ่อลูก กอดพ่อสิคะโฮชิ ขอปิดก่อนตั้งใจ
แล้วสินะ เอ้ยอ้วกเหรอ เอ้ยตายแล้ว
อยากเป็นอะไร
เป็นเจ้าหญิง
อ้าว มาชี้ขาโอ๊ย หนูอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นอะไร
เป็นเจ้าหญิง
หนูไม่ต้องเป็นไอรอนแมนนะ เป็นเจ้าหญิงใช่ไหม <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนี้อ่ะ คุณยี แม่กลัว
ไม่ต้องกลัว
ทำไมอ่ะ คุณชีทำหน้าดีๆ คุณชีเป็นอะไร โฮชิ โฮชิ
กดปุ่มตรงนี้นะ
กดทำไมล่ะ
อ้าวเข้าหนู ด่ากดด่าก่อนนะ
ไม่ให้กดค่ะ
นะกด
ไม่ให้กด
เราจะกด
ไม่ให้กด
กด
เฮ้ยพ่อมาตากผ้าแล้วเห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นู่นน่ะ พ่อมาตากผ้าแล้วเห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ขวัญน่ะ
ใช่หรือเปล่า
เหมือนจะมี คนกินมาให้เราอ่ะ
โอจี้ไปดูจี้ลูก
ใช่เหรอลองไปดูกันสิ
ไปดูจี้
มีคนกินมา
ว้าวอะไร
ว้าว
ไหนเรามาเข้าไปดูที่มีอะไรหรือเปล่า ซานต้าให้ของขวัญอะไรไว้หรือเปล่า
จักรยาน ขับรถไฟ
ฮะ
จักรยานขับรถไฟ
จริงเหรอ
วิ่งดู
โอ้โหขอบคุณซานต้าก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ จักรยานของพี่โลกิ
เอามอเตอร์ไซค์ก่อน
มอเตอร์ไซค์หนูขับไม่ได้มาคันน้อย
ตอนน้อยหนูอยากขับอ่ะ หนูอยากไม่ขับคนเดียว
โห
ขับที่โรงเรียน
น่ายักจังเลย
โลกิขับสิ
ป๊าป๊าหนูอยากขับอ่ะ
กี่มาหาคุณตา
อันนี้ของน้องโลกิโฮชิของน้องโฮชิ เด็กขับไม่ได้โฮชิลองสิผัดกันขับนะโฮชินั่งสิ
ตัวเล็กเขาพี่เปิดให้นะ
โฮชินั่งสิให้พี่โลกิเขาสอน นั่งนั่ง เหยียบโฮชิเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบเนี่ย เหยียบเลย เหยียบสิเหยียบ เหยียบ
คนนี้ไม่เก่งมาก
โฮชิเหยียบโลกิให้น้องเราสอนก่อนโฮชิเหยียบแรงๆสิลูก เนี่ยเหยียบตรงเนี้ยมันจะได้ไปเหยียบเลย เหยียบ เหยียบดิ เหยียบดิเหยียบแรงๆเหยียบแรงๆ
โอ้
แม่จะถ่ายรูปใช่ไหม
พอที่ขายกล้อยังไงคะ เป็นไงล่ะ ขับ
เดี๋ยวก็จะ
ไปยกข้างหน้าแม่ ไปยกข้างหน้าแม่
นี่
ยกล้อยังไงคะ นี่เป็นไง
พี่อยากแกล้งน้อง ไม่มีด้วย ไหน
เอาละครับสงครามมาแล้วครับ
เดี๋ยวไอ้หลังหัวฟาดไม่เอาพอ
โฮชิพอ
ว่าสิ
มันน่าไม่หนูเลยอ่ะ เลี้ยงมือหนูเลย
เราหยิบให้ตัวอื่นบ้างติตัวอื่นก็หิวหมดแล้วลูก
ป้าให้โฮชิใหม่อันนึง
ก็น่ารักอ่ะ
โฮชิพอ พอเถอะลูกปะ
ไปเลยเอาเลยไปเดี๋ยวมันสู้หนูอยู่
เออก็สู้กันนี่หนาตอนนี้สู้กันอยู่ใช่ไหม
โฮชิเอามาเลย
โฮชิเอาสิ
โฮชิจับเร็วจับเร็วจับเร็ว
โฮชิเร็วลูบหัวเลย โลกิโฮชิกลัวเอาโลกิไปเลยอุ้ยไอ้โจมันเยี่ยวมันเยี่ยวอยู่
โอเคมาเร็ว ชิว มันชิว เอาโลกิไปเร็วโลกิไปจับมันเร็ว
ไปเถอะลูกไป โฮชิไป
มาอยู่กัน
ไปเร็วไปเร็วตัวมัน เชื้อโรค
โฮชิมานี่เร็วโฮชิมานี่
มานี่ หัวชิมาทางนี้ กลัว
โลกิมาทางนี้เร็วลูกโฮชิมาเร็วลูก
หัวชิแม่ไปดูกระต่ายแล้ว มันจะชนหัวชิอีกแล้ว
โฮชิชนมาเลยเร็ว ชนมาเลย
หัวชิ
เอ้ยอุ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 ้ย เออเอาชิชนมาเลยโฮชิชนมาเลยโฮชิชนมาเลย โลกิชนมาเลย
ถอยหลังไปเรื่อยอ่ะ